คุณผู้ชมครับยังเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับสำหรับข่าวเช้าในวงการบันเทิงไทยระหว่างนักร้องชื่อดังอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่แอบไปเกินเลยกับเลขาสาวอย่างมายพริตตี้สาวทางที่ยังคบหาดูใจกับนางเอกสาวณิชาอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้ในรายการโหนกระแสครับทางมายเองก็ออกมาเปิดใจเป็นที่แรกพร้อมเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งเธอก็พูดเหมือนว่าเธอน่ะถูกหลอกเหมือนกันเพราะเธอบอกว่านักร้องมาบอกกับเธอว่าไม่ได้คิดอะไรกับณิชาแล้วไม่ได้รักแล้วเห็นนางเอกสาวเป็นแค่น้องสาวทำให้เธอเชื่อแบบสนิทใจว่าเขาเลิกกันแล้วเธอเลยเผลอตัวเผลอใจจนเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมาซึ่งในรายการครับมายก็บอกนะครับว่าเธอรู้สึกผิดกับณิชาที่ออกมาพูดวันนี้เพื่ออยากออกมาขอโทษณิชาและอยากออกมาขอโทษเพชรและครอบครัวของเพชรยืนยันว่ายังเป็นห่วงและหวังดีกับทั้งเพชรและครอบครัวของเพชรเสมอขอโทษพ่อกับแม่ของมายเองที่ต้องมาคอยตอบคำถามทุกคนในเรื่องที่เราทำผิดพลาดและอยากขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาแน่นอนแหละครับว่าการออกมาพูดของเธอนั้นหลายคนก็คิดว่าเหมือนดราม่ามันจะเบาลงใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เบาลงเลยเพราะว่าในเพจ e s i u m SS2 ยังมีการขยี้ต่อโดยมีการโพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นว่าเมื่อช่วงเดือนมกราต้นปีที่งานเกษตรแฟร์มายไปเป็นผู้ช่วยโตโน่และเป็นครั้งแรกที่มายเจอณิชาเพราะณิชาก็ไปงานนี้ไปดูโตโน่ติดขอบสนามมายคนริมขวากางเกงยีนขายาวเสื้อยืดสีเขียวผมยาวหล่อนซึ่งภายหลังการโพสต์คลิปและมีการโพสต์แคปชั่นดังกล่าวก็มีลูกเพจเข้ามาแสดงความเห็นมากมายโดยส่วนใหญ่บอกว่าทำไมดูยืนเชิดๆแบบนั้น
สัตว์ดีนะครับไก่บ้านตะนาวศรีครับไก่สมุนไพรเซ็ตฟิตเนสฟิตเนส24 ชั่วโมงนะครับน้ำดื่มตราช้างนะครับ แมลงทอดกรอบครับตราอาทังก้านะครับ น้ำดื่ม SK Water ครับเอลเฟอร์ไฮโดรไลซิสแพลนโปรตีนนะครับนนเบเกอรี่ BG Sport โรงพยาบาลพญาไท JID บริษัทเวฟโปรเจกต์เอนจิเนียริ่ง แล้วก็คุณจิตโตโน่นะครับและที่ขาดไม่ได้ครับกองเชียร์นาคานนทรีและ KU12 ทุกท่านด้วยนะครับ ของเกษตรศาสตร์ FC เอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับ
ขณะเดียวกันก็เหมือนจะมีดราม่าที่มันเรียกว่าแตกย่อยออกมาอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือประเด็นที่มายด์พูดไว้ในรายการโหนกระแสกับการที่ถูกวิจารณ์เรื่องศัลยกรรม
ได้ที่สำคัญของแท้ 100%นะคะ คุณแม่ให้มาทั้งหมดไม่มีของปลอมใดๆทั้งสิ้นซิลิโคนไม่มีอันนี้ขอแก้ข่าวค่ะ เพราะว่าคุณแม่ของหนูเดือดเรื่องนี้มาก ท่านให้มาแล้ว
ซึ่งไอ้คำพูดมั่นๆของเธอนี่แหละครับหลายคนก็ออกมาพูดว่าเธอต้องการจะสื่อสารอะไรอย่างนักแสดงสาวสายป่านอภิญญาก็ได้ลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความฟาดแรงๆโดยบอกว่าหนูของแท้คุณแม่เดือดเพราะคุณแม่ให้มา 100% รวมถึงนิสัยด้วยไหมคะภูมิใจแทนคุณแม่ค่ะพร้อมบอกได้ว่าหน้าไม่อายทั้งหญิงทั้งชายแช่ว่านโกหกไม่ได้แต่ผิดศีลข้อ3ได้และนอกเหนือจากเรื่องคำพูดที่หลายคนมองว่าเธอมันมั่นล่าสุดครับมายถูกจับจ้องอีกครั้งเมื่อเพจดังพบว่ามายไปกดติดตามไปกด follow น้องลูกพีชที่กำลังโด่งดังเป็นประเด็นข่าวอยู่ในตอนนี้โดยในเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดบอกว่ายายมายฟอลลูกพีชแล้วหนึ่งซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับโดยบอกว่าคบกันเลยสมน้ำสมเนื้อกันดีคู่สร้างคู่สมหรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ที่บอกว่ากิ่งทองกับใบรับรองแพทย์อย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นประเด็นก็พบว่าสาวมายออกมาโพสต์ผ่าน IG Story ครับโดยเธอบอกว่าให้มันจบที่เราคนเดียวพอเถอะค่ะเลอะเทอะกันไปใหญ่เอาเวลาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขกันดีกว่านะคะ